นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 714 แข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับโดยมีราคาเริ่มต้นแค่ 20-30 บาทต่อเดือนเท่านั้นก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนื้อหากำลังเข้มข้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่บ้านดวงดาราสวรรค์นั้นบุกมายังอารามพันหลิวและได้พบเข้ากับในส่วนของยู่เฉิงไห่แล้วก็ยู่ฉางหลงนะครับ ยู่ฉางหลงของเราที่เข้าสู้ห้ำหันกับผู้อาวุโสของบ้านดวงดาราสวรรค์โดยเขานั้นเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้พลังลมปราณและต่อสู้แบบสุดกำลัง เขาจึงใช้พลังอวตารของตัวเองนะครับเมื่อปลดปล่อยพลังอวตารและพลังลมปราณก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้เห็นว่าแต่ที่จริงแล้วนะครับยู่ฉางหลงของเราเป็นคนที่มาจากต่างแดนหรือก็คือคนจากโลกดินแดนดอกบัวทองคำนั่นเอง เหลียงจือเทาจึงสั่งให้คนของเขานั้นรีบนำพานะครับข่าวนี้ไปบอกกับผู้อาวุโสเย่จินผู้ที่เป็นหนึ่งในเสาหลักที่คอยค้ำจุนนะครับแล้วเป็น หน้าตาของบ้านดวงดาราสวรรค์นั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับยู่เฉิงไห่ที่เฝ้ามองการต่อสู้อยู่เนิ่นนานตอนนี้เขาทนไม่ไหวแล้วเขานั้นบินเข้าไปโจมตีในทันที ในเวลานั้นนะครับยู่ฉางหลงของเราก็ได้ยกดาบยืนยาวก่อนที่จะพูดต่อศิษย์พี่ท่านนะกำลังฝ่าฝืนข้อตกลงนะยู่ฉางหลงรู้ดีว่ายู่เฉิงไห่หมดความอดทนแล้วก็เพราะว่ายู่เฉิงไห่พ่ายแพ้ในการเป่ายิงฉุบนะครับเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอดทนรอข้าแค่ จัดการกับพวกที่พยายามหนีเจ้ายอมรับไม่ได้อย่างนั้นเหรอศิษย์น้องรองยู่ฉางหลงหันกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มจางๆใช่ทุกคนตกตะลึงถึงกับพูดไม่ออกนะครับเขาสับสนในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ภาพตัดมาในโลกของดินแดนหยานนะครับในเวลาเดียวกันรางวัลแต้มบุญกว่า 5,000 แต้มได้ขัดจังหวะการทำสมาธิของลู่โจ ลู่โจมองไปที่ด้านนอกก่อนจะส่ายหัวเขาไม่รู้เลยว่ายู่ฉางหลงและยู่เฉิงไห่นั้น ที่อยู่ในดินแดนดอกบัวแดงจะเป็นยังไงจากสิ่งที่เขาได้รู้ที่นั่นมียอดฝีมือที่แข็งแกร่งกว่านักบวชฟ้าคงอยู่อย่างไม่ต้องสงสัยในดินแดนหยานสาวกของเขาทั้งสองคนแน่นอนอาจจะไร้เทียมทานแต่ในดินแดนดอกบัวแดงนั้นต่างออกไปถ้าหากพวกเขาถูกเปิดเผยตัวตนเมื่อนั้นพวกเขาก็จะถูกตราหน้าให้กลายเป็นผู้รุกรานและคงต้องถูกไล่ล่าอย่างต่อเนื่องแต่นั่นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ลู่โจกังวลมากที่สุดลู่โจกังวลในความเย่อหยิ่งและความดื้อรั้นของศิษย์ทั้งสองคนมากกว่าทั้งสองคนมีนิสัยไม่รู้จักถอยทั้งคู่คงมีแต่จะมุ่งหน้าต่อไปพวกเขาพร้อมเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเสมอลู่โจมีสองทางเลือกดินแดะลู่โจมีสองทางเลือก 1.
ไปที่ดินแดนดอกบัวแดงหรือ 2 รอให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมา แล้วควรที่จะเลือกทางไหนดีกันล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าลู่โจวเลือกทางหนึ่งหรือทางที่สอง ภาพตัดมาที่ดินแดนดอกบัวแดงอีกครั้ง เหลียงจือเทามองไปที่คนทั้งสองด้วยความเย็นชา พลังอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดจากกระบี่นิลโลหิตก่อนหน้านี้นะครับ ยืนยันได้ดีว่าชายคนนี้ไม่ใช่ผู้อ่อนแอ ทั้งสองต่างก็ไม่ใช่คนธรรมดา มีแต่จะต้องสู้อย่างเอาเป็นเอาตายแล้วสินะ พลังสีแดงในร่างกายของเหลียงจือเทาส่องสว่างอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าเม็ดยาที่เขากินไปทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมาก ถ้าหากไม่ได้พลังจากเม็ดยาเหลียงจือเทาที่ถูกตัดดอกบัวออกไปบางส่วนแล้วคงไม่มีทางเลยที่จะทรงพลังแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ เหลียงจือเทาพุ่งเข้าหายู่ฉางหลง ในขณะเดียวกันยู่เฉิงไห่ก็ปรากฏตัวเหนือรถม้า เขามองไปที่ผู้ฝึกยุทธที่กำลังควบคุมรถม้าก่อนที่จะเริ่มพูดขึ้น ใครกล้าเคลื่อนไหว มันจะต้องตาย ยู่เฉิงไห่คุ้นเคยกับตำแหน่งนี้นะครับ ครั้งหนึ่งเขาก็เคยทำหน้าที่ควบคุมพังงารถม้ามาก่อน สาวกบ้านดวงดาราสวรรค์รู้สึกผวา หลายคนที่ได้เห็นได้แต่หาที่หลบเท่านั้น ยู่เฉิงไห่เฝ้ามองดูการต่อสู้ของยู่ฉางหลงเป็นเวลานานทำให้เขารู้สึกเบื่อ ยู่เฉิงไห่นะครับ เขาเลยรู้สึกเบื่อ ตัวเขาเองก็อยากสู้เช่นกัน ยู่เฉิงไห่มองไปที่ยู่ฉางหลงในขณะที่ปลดปล่อยพลังเข้าใส่สาวกของบ้านดวงดาราสวรรค์โดยที่ไม่มอง ตูม สาวกบ้านดวงดาราสวรรค์เจ็บสาหัสจากการโจมตีนี้ สีหน้าของยู่เฉิงไห่ยังคงไร้อารมณ์ คิ้วของเหลียงจือเทาขมวดเข้าหากัน ผู้ใช้กระบี่คนนี้มีพลังมากกว่าที่เขาคาดการไว้มาก ผู้ใช้กระบี่คนนี้อยู่ในระดับเดียวกันกับผู้ใช้ดาบตรงหน้า ดูเหมือนว่าตอนนี้เหลียงจือเทาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบแทน เทียนบูจิที่เห็นแบบนั้นได้แต่กลืนน้ำลาย เขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กลีบแท้ๆ แต่ทำไมเขาถึงได้แข็งแกร่งกว่าผู้ที่มีพลังอวตาร8กลีบเหมือนกันได้ยังไงกัน ตัวเขารู้สึกสับสน เทียนบูจิไม่ใช่คนเดียวที่คิดแบบนั้นนะครับ ทุกคนเองที่อยู่ที่นี่ก็สับสน เหลียงจือเทากูร้อง ตอนนี้พลังงานสีแดงของร่างกายเขาสว่างมากขึ้น เจ้าฆ่าสาวกของข้า บ้านดวงดาราสวรรค์จะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป เหลียงจือเทาเคลื่อนไหวอีกครั้ง กำปั้นของเขาส่องแสงสีแดงไม่ต่างอะไรจากไฟแค้นในดวงตา ยู่ฉางหลงถูกกดดันกับการโจมตี แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ล่าถอย เขาปลดปล่อยดาบยืนยาวก่อนที่จะประสานฝ่ามือเข้าหากัน ประถมแห่งดาบ ต้นไม้ที่อยู่รายรอบนะครับ กระเบื้องบนพื้น รวมไปถึงดาบในมือของเหล่าสาวกบ้านดวงดาราสวรรค์หรือแม้แต่กระบี่และดาบของจี้เฟิงชิงเองก็ลอยขึ้นบนฟ้า ในตอนนี้ดาบพลังงานนับไม่ถ้วนประสานเข้าหากัน เหลียงจือเทาปล่อยหมัดอย่างไม่หยุดยั้งเขาพยายามป้องกันดาบพลังงานทุกเล่มด้วยหมัดพลังงาน ดาบพลังงานยังคงจู่โจมเป้าหมายโดยไม่หยุดยั้งท้องฟ้าเหนืออารามพันหลิวถูก ปกคลุมไปด้วยดาบพลังงานของยู่ฉางหลงและหมัดสีแดงของเหลียงจื่อเทาเทียนบูจิที่เห็นดาบพลังงานจำนวนมากรู้สึกหวั่นไหวถอยเร็ว จี้เฟิงชิงมองการต่อสู้อย่างไม่ละสายตาวิชาดาบของศิษย์พี่ใหญ่แข็งแกร่งขนาดไหนกัน ในสายตาของเขานะครับ เขายิ่งเห็นความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของยู่ฉางหลงยิ่งเขาเห็นมันมากเท่าไหร่จี้เฟิงชิงก็รู้สึก นับถือยู่ฉางหลงมากขึ้นเท่านั้น ตัวเขานะครับ จีเฟิงชิงนึกไปถึงครั้งแรกที่ได้พบกับยู่ฉางหลง เมื่อมองย้อนกลับไปตัวเขาเคยหยิ่งยโสและโง่เขลาเหลือเกิน เมื่อคิดว่าครั้งหนึ่งตัวเขาเคยท้าประลองนะครับ คิดท้าทายยอดฝีมืออย่างยู่ฉางหลง ถ้าหากยู่ฉางหลงในวันนั้นคิดที่จะต่อสู้กับเขาอย่างจริงจัง ในตอนนั้นเขาคงจะจบชีวิตไปนานแล้ว เมื่อคิดได้แบบนั้นจี้เฟิงชิงรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันที หลังจากใช้กระบวนท่าปฐมแห่งดาบ ดาบพลังงานปรากฏตัวขึ้นบนฝ่ามือของยู่ฉางหลงอีกครั้ง ยู่ฉางหลงเหวี่ยงมันนะครับ ไปอากาศในขณะที่ยืนอยู่ แสงสีทองและแสงสีแดงก็ได้เข้าฟาดฟันปะทะเข้าหากัน วูเงยหน้าขึ้น ในตอนที่ข้าได้พบกับพี่ใหญ่ข้าเคยคิดว่าเขาแข็งแกร่งข้าไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ พี่จี้เฟิงชิงท่านนะสัญญากับข้าได้หรือเปล่าว่าจะไม่โกรธข้าถ้าหากข้าพูดสิ่งที่คิดออกมา ถ้าเป็นแบบนั้นเจ้าไม่ต้องพูดยังซะดีกว่า จี้เฟิงชิงนะครับ สัมผัสได้ว่าสิ่งที่วูวูต้องการจะพูดนั้นจะทำให้ตัวเขาเจ็บปวด วูวูพูดต่อราวกับไม่ได้ยินเสียงห้ามของจี้เฟิงชิงข้าว่าท่านนะไม่คู่ควรที่จะเป็นศิษย์ของศิษย์พี่ใหญ่หรอกนะ จี้เฟิงชิงนะครับราวกับว่าตัวเองนั้นเสียการทรงตัวเขาต้องรีบหาราวบันไดเพื่อจับตัวเขานะครับ ตอบกลับไปอย่างเจ็บปวด ข้าไม่โกรธเจ้าหรอกนะ ยิ่งมีพี่ใหญ่คนโตอีก เขาก็แข็งแกร่งเช่นกันข้าคิดว่าพอได้แล้ว ข้ารู้ตัวเองดีข้าเข้าใจ เข้าใจหรือเปล่าล่ะ จี้เฟิงชิงรับฟังต่อไปไม่ได้นะครับข้าคงจะฝึกดาบและกระบี่พร้อมกันไม่ได้หรอก จี้เฟิงชิงที่พูดจบก็ได้แต่ถอนหายใจ นอกจากจี้เฟิงชิงและวูวูนะครับ รู้ว่าพลังของพวกเขาทั้งคู่แข็งแกร่ง มันก็ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะเชี่ยวชาญในการใช้ดาบและกระบี่ มันไม่ง่ายเลยที่จะ ได้รับการถ่ายทอดหรือเรียนรู้จากยอดฝีมือทั้งสองได้ง่ายๆ น่าเสียดายที่จี้เฟิงชิงนั้น ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นสิ่งที่วูวูพูดได้ทำร้ายจิตใจของเขาเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ใครทุกคนนะครับที่จะมีโอกาสได้ รับมาเป็นลูกศิษย์ของยู่ฉางหลงของเราในอดีตนะดินแดนหยางเคยมีลูกสาวของ ขุนนางจอมพลังนะครับ ที่ชื่นชอบเป็น FC ของยู่ฉางหลงเนาะมาขอให้ยู่ฉางหลงเนี่ยรับตัวเองเป็นศิษย์ยู่ฉางหลงของเรานะครับก็ได้ปฏิเสธไปนับว่าที่นี่เป็นเพราะว่ายู่ฉางหลงต้องการสานสัมพันธ์และไม่อยากก่อปัญหาเลย ได้ทำการสอนเพลงดาบ พื้นฐานให้กับจี้เฟิงชิงไปแต่อย่างที่เรารู้กันนะครับเขาไม่ได้มีความ อัจฉริยะหรือว่าไม่ได้มีพรสวรรค์มากมายจึงนั่นแหละครับก็ได้มันก็เลยได้แค่นั้นน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับสำหรับโอกาสที่ได้รับมาจาก ผู้ที่อยู่ตรงหน้ายอดฝีมือตรงหน้าพร้อมที่จะสั่งสอนแต่ตัวเขานั้นมีศักยภาพไม่มากพอ นั่นก็เป็นเพียงแค่ในส่วนของวิชาหรือกระบวนการฝึกฝนนะครับแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เราก็ต้องยอมรับว่าจี้เฟิงชิงและวูวูเป็นสองคนที่คอย support แล้วก็ช่วยเหลือ เป็นคนแรกเลยนะครับของดินแดนนี้เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะไม่แข็งแกร่งแต่จะนับรวมว่าเขานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นพี่น้องณดินแดนดอกบัวแดงก็คงไม่แปลกจากการปะทะนะครับผ่านไปกว่าหลายสิบรอบทั้งสองฝ่ายต่างก็ถอยหลังพร้อมกันยู่ฉางหลงไม่ได้รับบาดเจ็บเขายังคงลอยอยู่บนอากาศอย่างสง่างามในขณะที่มือนั้นยังคงถือดาบยืนยาวเอาไว้ยู่ฉางหลงมองไปที่ดาบยืนยาวอักขระสีแดงที่ถูกสลักเอาไว้ยังคงอยู่ดีในทางกลับกันนะครับแขนของเหลียงจือเทากลับรู้สึกชาที่หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงความแข็งแกร่งในการต่อสู้รวมไปถึงความดื้อด้านของยู่ฉางหลงนั้นเกินความคาดหมายของเขาไปมากเหลียงจือเทาจ้องมองไปที่ยู่ฉางหลงก่อนที่จะถามออกมาแม้ว่าการต่อสู้จะเริ่มมานานแต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่ถูกตัดสินเจ้าตั้งใจที่จะต่อสู้ต่อหรือเปล่าล่ะแน่นอนเนื่องจากผลลัพธ์ยังไม่ถูกตัดสินมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะต้องต่อสู้กันต่อไปเหลียงจือเทาพูดต่อเจ้าคิดว่ายังไงกันล่ะถ้าหากพวกเราจบการต่อสู้หยุดลงตรงนี้แล้วเจ้าก็ออกจากอารามปันหลิวไปซะเทียนบูจิจี้เฟิงชิงและวูวูพูดไม่ออกเมื่อได้ฟังแบบนั้นโลกของผู้ฝึกยุทธไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความเป็นเหตุผลเลยสิ่งเดียวที่ตัดสินทุกอย่างคือพลังยู่เฉิงไห่ส่ายหัวเขารู้สึกเบื่อหน่ายยู่ฉางหลงยิ้มก่อนจะตอบกลับไปข้าต้องขอโทษด้วย โอกาสนะไม่ได้มีซ้ำสองหรอกนะ หลังจากพูดจบเขาก็ก้าวไปข้างหน้ายู่ฉางหลงถือดาบยืนยาวไว้ในมือขวาทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยแสงสีทองที่สาดส่องยู่เฉิงไห่ที่เห็นแบบนั้นก็ขมวดคิ้วศิษย์น้องรองยู่เฉิงไห่ได้แต่ใช้ความคิดตัวเขามีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบขั้นสูงสุดถ้าหากรวมเข้ากับกระบี่นิลโลหิตที่เป็นอาวุธที่สามารถฟาดฟันได้แม้กระทั่งสวงสวรรค์หรือก็คืออาวุธระดับว่างเปล่าด้วยแล้วในตอนนี้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบครึ่งอย่างจริงจังยังไงยู่เฉิงไห่ก็มั่นใจว่าตัวเองจะไม่แพ้แน่นอนแต่สำหรับยู่ฉางหลงนั้นต่างกันนะครับเขาไม่คาดคิดว่าศิษย์น้องรองคนนี้ที่มีเพียงอาวุธระดับสวงสวรรค์จะสามารถเอาชนะผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบครึ่งได้มันเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายของผู้เป็นศิษย์พี่อย่างยู่เฉิงไห่ไปเช่นกันเหลียงจือเทาก้าวไปด้านหน้าเช่นกันเจ้าคิดว่าเจ้าจะฆ่าข้าได้จริงๆอย่างนั้นสินะทันทีที่พูดจบเขาก็ปลดปล่อยหมัดสีแดงจำนวนมากเหลียงจือเทากินเม็ดยาอีกครั้งเม็ดยาสีแดงนะครับ ที่ถูกหยิบควักเข้าใส่ปากนะครับจากนั้นเขาก็เอาเครื่องรางออกมาอย่างรวดเร็วในที่สุดเหลียงจือเทาก็ประหารฝ่ามือหลังจากประสานฝ่ามือนะครับเครื่องรางก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเปลวไฟสีแดง เทียนบูจิที่เห็นแบบนั้นก็ส่งเสียงออกมาระวังนั่นมันเพลิงแห่งกรรมจากเครื่องรางถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบนะครับและไม่ใช่ผู้ที่ใช้เพลิงแห่งกรรมเหมือนกับฟาคงแห่งวิหารตะวันสีเลือดแต่ดูเหมือนว่าด้วยเงื่อนไขบางอย่างนะครับการเล่นคุณไสยหรือวิชาเวทมนต์คาถา โดยการเซ่นไหว้โดยการใช้เครื่องรางนะครับสามารถนำมาซึ่งพลังอย่าง เพลิงแห่งกรรมได้เช่นเดียวกันอย่างที่เรารู้กันนะครับแม้แต่ลู่โจเองก็ยัง ต้อง <coughs> แปลกใจเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเพลิงแห่งกรรมมันเป็นพลังที่รับมือได้ค่อนข้างยากตอนนี้นั้นใครจะไปคิดกันเล่าว่าไอเหลียงจือเทานะครับจะเอาสิ่งนี้ออกมาใช้ได้ด้วยจากเครื่องรางสายตาของ สาวกบ้านดวงดาราสวรรค์หันไปมองที่เทียนบูจิอย่างที่คาดไว้นะครับอารามพันหลิวกำลังสมรู้ร่วมคิดกับผู้ฝึกยุทธต่างแดนจริงๆผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนจากบ้านดวงดาราสวรรค์เริ่มขยับเข้ามาใกล้เทียนบูจิมากขึ้นใครอนุญาตให้พวกแกเคลื่อนไหวกันยู่เฉิงไห่สะบัดนิ้วโป้งนะครับดัชนีกระบี่ก็ได้ปรากฏและพุ่งไปที่พวกเขา มันส่งเสียงความดึงดูดใจให้กับทุกคนนะครับตอนนี้ทุกคนนั้น ไม่กล้าเคลื่อนไหวตูมรถม้าลอยฟ้านั้นนะครับถูกทำลายในทันทีจู่เฉิงไห่พุ่งเข้าใส่สาวกจากบ้านดวงดาราสวรรค์ทั้งหมดด้วยความเร็วสูงเขาจับไปที่กระบี่นิลโลหิตก่อนจะเริ่มกวัดแกว่งมันทุกครั้งที่กวัดแกว่งกระบี่นะครับ สาวกจากบ้านดวงดาราสวรรค์ก็จะร่วงหล่นทีละคนสองคนอยู่เฉิงไหวเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนทิ้งภาพติดตามากมายเทียนบูจิอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจอาวุธระดับว่างเปล่าช่างทรงพลังจริงๆเหล่าสาวกนะครับถูกยู่ฉางไห่จัดการไปอย่างง่ายดายสาวกจากบ้านดวงดาราสวรรค์ไม่แม้แต่จะมีเวลาตอบโต้คอของพวกเขานะครับล้วนแล้วแต่ถูกสะบั้นออกมันถูกกระบี่นิลโลหิตเชือดเฉือน หลังจากที่จัดการกับสาวกทั้งหลายของบ้านดวงดาราสวรรค์ ยู่เฉิงไห่ก็ไม่แม้แต่จะหันมามอง เขาเก็บกระบี่นิลโลหิตเข้าฝักนะครับ ก่อนจะเอามือไขว้หลัง ยู่เฉิงไห่ยังคงเฝ้ามองการต่อสู้หลัก นั่นก็คือยู่ฉางหรงกับเหลียงจือเทาต่อไปนั่นเอง ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนแรกของวันในวันนี้ ต้องมาดูกันว่า EP หน้าท้ายสุดแล้ว ยู่เฉิงไห่ของเรานะครับ จะเข้าไปในส่วนของร่วมวงการต่อสู้ด้วยหรือเปล่า หรือยู่ฉางหรงของเรานะครับ จะสามารถเอาชนะชายผู้มีพลังอวตารดอกบัวแปดกลีบครึ่ง ที่สามารถอัญเชิญเพลิงแห่งกรรมนะครับ ด้วยเครื่องรางได้คนนี้ ต้องมาดูกันนะครับ น่าสนใจเป็นอย่างมาก ถ้าเป็นยู่เฉิงไห่นะครับ ก็คงจะไม่แปลกใจอะไร เพราะว่าตัวเขานอกจากเป็นผู้ที่มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวแปดกลีบขั้นสูงสุดเหมือนกับยู่ฉางหรง แถมยังมีอาวุธดับความว่างเปล่านะครับ ที่ตีบวกให้เขานั้นเหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ การที่จะชนะได้หรือต่อสู้แบบไม่แพ้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล แต่ยู่ฉางหรงของเรานะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะดูเกินตัวไปหน่อย ทว่ายังไงก็ตามชายผู้นี้เองก็ยังไม่เคยพ่ายแพ้กับผู้ใดยกเว้นผู้เป็นอาจารย์อย่างจีเทียนเต้า เพราะฉะนั้นต้องมาดูว่านี่จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าในชีวิตที่ยู่ฉางหรงนั้นได้พ่ายแพ้ หรือท้ายที่สุดแล้วนะครับ เขาก็ยังคงเป็นดาบปีศาจ ดาบที่สามารถสยบทุกสิ่งอย่างที่อยู่เบื้องหน้าของเขาได้ มาดูและมาเอาใจช่วยยู่ฉางหรงต่อได้ในตอนหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป